ก่อนดูหรือหลังดูเสร็จอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
เดี๋ยว อะไรนะ
อะไร
อืมอืม
หัวใจจะวายแกจะแหกปากทำไมเว้ย
หมูฉันมันกลับมาเร็ว
สวัสดีครับเจ้านายเฮวี หมูแกไม่ได้หนีตามชูไปแล้วเหรอ
ไม่หมูฉันยังมีความรักในตัวของฉันอยู่
อุนอุดแค่พูดเล่นใหญ่ๆครับเจ้านายเฮวีอย่าคิดมากอุนอุดแค่แย่เล่นเฉยๆยังไงไงเจ้านายเฮวีก็ยังเป็นเจ้านายของอุนอุดอยู่ครับอุนอุด วันนี้เรามาปราบผีกันดีกว่า
ใช่แล้ว
เอาล่ะคนดูก่อนเราจะไปปราบผีเป็นตัวอะไรกันมาไม่ต้องบอกว่าตัวอะไรคนดูน่าจะเห็นแล้ว
Hello, motherfucker.
นุ่น
ใช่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 โอ้โห
แต่ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันเรามาประกาศรายชื่อผู้โชคดีก่อนคนดูเอาล่ะคนดูจากคลิปที่แล้วดูเหมือนว่าไม่ต้องถามหรอกคนดูดูแล้วเราไปเออไปโลกไมค์ครับแล้วก็ไปเจอ VTuber VTuber สุดน่ารักน้องหมูพยอกนะจ๊ะคนดูโซเจอเลยถามไปว่าถ้าคนดูเจอน้องพยอกมาบ้านแล้วบอกว่าห้ามกินหมู น้องๆจะทำยังไงนะแล้วมีน้องคนหนึ่งตอบสนใจมากเลยเฮ้ยน้องคนนั้นมีนามว่าก๊อตคูกะอ่านอ่านถูกป่ะเนี่ยไอ้คูกับอาซาอูมันมองไม่ค่อยเห็นน่าจะก๊อตคูกะนะอ่าน้องบอกว่าให้จับตีตูดเลย เขานินทาเราอยู่ปะวะไม่ตีไม่ตายวะเฮ้ยนินทาวะ เขานินทาเราอยู่เฮ้ยเราตีไม่ตายน่าจะโดนนินทาอยู่นะ
ในใจ
ในใจ อ่าโอเคน้องนี่ก็คืออะไรที่ผู้โชคดีนะจ๊ะอย่าลืมอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบแล้วไปฟังคำถามเพิ่มเติมจากคลิปนี้ด้วยนะจ๊ะ
โอ้ใช่ใช่
อะไรเมื่อกี้เห็นอะไรบ้างวะคุณคุณนะเนี่ยเฮ้ยเราไปคุยกับลูกค้าสิว่าลูกค้าต้องการความช่วยเหลืออะไร
ฉันไม่คุยกับยายนี่แน่
ทำไมอะ
ฉันไอ้ยายโจร
<laughs> ใครใครเป็นแฟนพันธ์แท้ owenkingdom จะรู้ว่าเคยทำแอนิเมชันเรื่องสวนสนุกนรกเฮฟวี่กับคนนี้เขาเป็นคู่อริกัน <laughs> อย่านี่คือลูกค้าอย่าอย่าอย่าเอาปัญหานอกมาเกี่ยวข้องกับธุรกิจ
ถ้าแกตกติดฉันยิงแกทิ้งแน่พูดดีๆนะ โอเคฉันจะถามดีๆนะ ลูกค้าบอกว่าไอ้เนี่ยมันต้องการเหมือนแบบไงมันต้องการผู้ที่มาเนี่ยมาสยบมันอะ
ลนหาตีนเหรอ เป็นอะไรมันมีคนประเภทนี้ด้วยเหรอวะลนหาตีนอะ
มันบอกว่ามันต้องการที่จะแข่งขันกับเรานะ
แข่งขันเหรอแข่งอะไรให้เว้ย
ฉันว่าเราเอารถมาแน่นอนแข่งรถ
แข่งรถงั้นเหรอ
อืมเหมือนมันบอกว่ามันอะจะให้เราขี่รถไปเรื่อยๆแล้วระหว่างที่เราแข่งรถไปก็ให้เราอะยิงมันไปด้วย
มันจะไล่เราเหรอเออคนดูดูว่าวิธีการปราบผีตัวนี้มันจะแปลกหน่อยนะว่าต้องเดนจาวูไปแล้วก็ปราบไปเหรอ
อืมใช่ใช่ใช่
โอ้พระเจ้าไม่ง่ายเลยเว้ยเราไม่เคยเดนจาวูปราบผีมาก่อนเลยนะเราแต่เราเราเอาแต่วิ่งไปวิ่งมาแล้วก็ยิง
สัมภเวสีตัวนั้นต้องการที่จะแข่งมาก
แม่รถหาตีนก็ไม่บอก พี่พร้อมแล้วจะไม่เอาไอ้รถกระป๋องนี่ไปแข่งแน่นอนเฮ้ยฉันมีคันหนึ่งฉันเอามาแกต้องหาเองอะฉันเอามาของฉันคนเดียวฉันเก็บเอาไว้ในล่องตูดฉันมีมีหนึ่งในสามคันบนโลกใบนี้
ฉันไม่ได้มีเงินเลยฉันเอาเงินไปซื้อแซนด์วิชแล้วนี่คือสิ่งที่ฉันมีฉันเหมือนไปปล้นใครมาหรือเปล่า
<laughs> แกเอาแกเอาแท็กซี่มาขับแข่งหนีผีเหรอไหนพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
ถ้ามีโอกาสก็ขับชนมันไปเลยนะเพราะว่าวิธีกฎวิธีการปราบมันที่มันบอกมามันบอกมาว่าว่าเราต้องเราต้องปราบมันขนาดเราขับรถอะ
ใช่และไอ้ถังระเบิดข้างหน้าน่าอะไรอ่ะ
<laughs> น่าจะเป็นอุปสรรคที่มันเอามาวางไว้นะ โอ้ยชิบหายชิบหายแล้วเอมี่ช่วยฉันด้วย ยางหลุดยางหลุดมันไม่ให้ฉันไปแล้วเราต้องกลับมาช่วยฉันนะเฮวี่
ไอ้ไหน ว่า
เอาฉันขึ้นไปด้วย หนี ไปเร็วรถจะระเบิดออกไปขับไป โอ้โหแกขับรถได้ห่วยมากซื้อไปขับขี่มาจากที่ไหน
ใช่นะ
China <laughs> made in China everything made in China
เอ้ยโอ้ my god รถห่วยแตกไปอย่ามาลูบไล่รถฉัน
มันกำลังเล่นสนุกกับเราอยู่เฮ้ยมันมีความสุขมันสามารถฆ่าเราได้ทุกเมื่อแต่ว่ามันไม่ทำอะ
โอ้โหโอ้โห
ไม่
โอ้โห
โอ้ยเดจาโว โอ้เดจาโว เฮ้ยโชว์เดจาโวเลย
โอ้โห
อ้าวเฮ้ยไหน
เด็นแล้ว
อ๋อ ต้องสร้างรถในการปราบมันแล้วเราขับอย่างนี้มันเราก็เป็นเหยื่อให้มันเฉยๆพี่เฮ้ยยุงหน้ายุงหน้า
อืม
โอ้โหโอ้โหโอ้โห เดือด
เฮ้ย
โอ้โอ้โอ้สั่งประเวสีเฮ้ยเดนจาโว เฮ้ยเดนจาโว เฮ้ย ไม่
อ่า ไม่อย่าจับกินอ่ะ
เฮ้ย ว้า เฮฟวี่มีใครที่สามารถแบบเอามือแตะรถปั๊บเขาจะแบบรถคันนั้นแบบมันจะได้รับพลังอะไรขีดจำกัดบ้าง
นายลืมไปแล้วเหรอสาวคนนั้นไง
พูดถึงพูดถึงพลังอะไรขีดจำกัด ไปกับพวกเราผมจะแห่ขันหมากให้พวกคุณเอง
อุ้ยไปด้วย
รถเร็วขึ้นเพราะพลังของสามบุรุษกำตูดทำไมต้องเอาพวกเขามาทำอย่างนี้ด้วยเนี่ย พลังของสามบุรุษกำตูดเมื่อเขาเอานิ้วสัมผัสที่รถเมื่อไหร่รถคันนั้นจะเร็วเป็นสิบเท่า
ไหวแล้วรถเรา
เฮ้ย
จะมา
จับแน่นๆ
ได้
เอาเอาเบรกเอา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 ดิฟดิฟดิฟจิตวิญญาณของเดนจาโวเรื่องไหลเข้ามาในร่างกายของฉันแล้ว
โอ้ ใช่โอ้โหโอ้โห
กลายเป็นอนุสรณ์สามบุรุษกำตูดไป <laughs> อุ้ย
เออเออโอ้โอ้โอ้
มันตบ อ๋อเฮ้ยพี่ไม่มันกินแก
ไม่ทำไมกินแต่ฉันเนี่ย
มันต้องการสารอาหารดูเหมือนว่ามันหิวโหยมันไม่ได้กินอะไรมาระยะเวลาหลายปี
อุ้ย เดี๋ยวอะไรนะ
อะไร ตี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  เฮ้ยปล่อยเขาไปเพราะเขามีธุระด่วนเขาเขาไปแล้ว
เจอจะเห็นเหรอ
โฟกัส หยุดหยุดโฟกัสที่งานให้พี่อย่าให้สับมนุษย์กำตัวมาทำให้จิตวิญญาณของนายบิดเบี้ยว
ไม่
อ่า พวกเขาไปพวกเขาไปดาวอังคารแล้วมีนัดเดทที่ดาวอังคารกับดาวกับมนุษย์ต่างดาว
ไม่นะโซเจอร์มันบังทางฉัน
เฮ้ยพี่แกขับไปเลยฉันมีป้อมจะใช้การป้อมอยู่
เออเยี่ยมเลยอ่ะ
เฮ้ยพี่นายกำลังทิ้งระยะห่างมาแล้ว ไม่ต้องห่วงเว้ยฉันใช้การป้อมอยู่ขับดีๆอย่าอย่าอย่าหันหลังสิ ฉันยิงไม่ได้
เจอจะรอฉันยางแตก
โอ้เละหมดเลยใครเอาอุดอุด
มาดาอุดอุด
แอะ อุดอุดติดไฟอุดอุดติดไฟ อุดอุดตูดไม่เลยพี่ใช้นี่ป้อมนี้สามารถหมุนได้สามร้อยหกสิบวงขาเลยนะ
วงขากลับ
โอ้โหองขา
วง วงขาเฮ้ยมาแล้ว
เดียว เอ้ย เจอทำไมรถฉันขยับไม่ได
มั้นจับรถแกเว้ยแกรีบสลัดออกมาเดี๋ยวนี้เลย
ไม่ฉันออกฉันออกแล้วฉันออกจากรถอ่า
ไม่ให้เว้ยเฮ้ย
นายช้าไปโซเจอร์
โอ้ คำเตือนน้ำมันน้ำมันต่ำไปแล้วไอ้ไอ้เจ็บโอ้ย
เออเจอมีปืนด้วย
โอ้ยเด่นเจ้าบู ไปสิไปก่อนได้พี่ดีดีมันมันกำลังไล่หลังเราอยู่
โอ้ ระเบิดเต็มแล้ว
<laughs> ระวังระวังให้พี่
อุ้ย
เออ
จังหวะนี้แหละ
ได้ยิงมาได้หน่อย ชาร์จยิงได้
มีปัญหาแล้ว
ฉันชาร์จยิงได้ เฮ้ย อะจืบ นี่ เปลี่ยนมุมยิง โอ้
ว่าโซเจอร์ทำไมไอ้หมอนี่มันสู้ยับเย็นอะไรขนาดนี้เนี่ย
ฉันบอกตรงๆนะไอ้นี่มันผีเด็กแว้นมาก่อนแน่นอน
ใช่
แว้นเก่งนะเราอะ
<gasps>
ให้มันรู้ไป ไอ้ผีเด็กแว้นผีเด็กเด็กแว้นมาก่อนเหรอ เออเออเออรถถังเดนจาวูได้นะเฮ้ยได้ได้ได้ โอ้ยไปดูเอ้ยเดนจาโวอุ้ย
ฉันชนกันแน่นี่แน่โอ้
ต่อต้าน อย่าไปเข้าร่วมไอ้เว้ยมันกำลังขูดขูดรถแกด้วยความเมามัน
โอ้ย
โอ้ยไอ้อะเจ็บเออหือโอ้โอ้มันมาแล้ว นี่ไงเราต้องปราบมันให้เว้ยเราหนีต่อไปไม่ได้หรอกเราต้องยิงมัน
ใช่
เฮ้ย ไอ้ไม่ใช่ยิงดูรถแกแล้วมันเด้งออกรถดีจริง
โอ้ใช่เยี่ยมเลย
กระสุนกระสุนเจาะเกาะไม่เข้า อุ้ยเข้าแล้วขับไปยิงไปนี่มันนี่มันหนังไล่ลาปะเนี่ย
ไล่ล่าฉันเหรอ
กระสุนเจาะเอาฉันเหยียบอุดอุด
อืม
ฉันฉันชนอุดอุดกระเด็น
วัดอุดอุด
โอ้ มันใช้แรงเงือกสุดท้ายของมันชนแบบปุ้ม เฮ้ยมันพยายามจะโคมรถฉันเอามันตายแล้ว
เลยนะ
ไอ้ผีเด็กแว้นรถทับแบะตายแล้ว
อ้าวเรายังไม่ถึงเส้นชัยเลยนะ
ไม่มีคำว่าเส้นใจให้เว้ยถนนนี้มันเป็นถนนความยาวแบบไร้ขีดจำกัด
ถ้าไฟไหนไฟไฟหนึ่งไม่มีใครตายก็จะไม่จบสิ้นใช่ไหม
ใช่เราทำได้เราทำได้ลูกค้ายังอยู่ด้วย
อืมแต่มันไม่ตายนะ
เฮ้ยลูกค้าให้เลยเรามาไม่รู้อะ
เพื่ออะไรไม่ไว้ใจไอ้นี่เลย
ไว้ใจได้ปะเนี่ยคนนี้เนี่ย
อืมจะจับได้แล้วอุ้ยแสงเขียวอย่าไปยิงมันโอ้โห
สารเขียวอะไรเนี่ย
ลูกค้าแหลกไปชิดๆเออ โอ้
<laughs> นี่มันสารซอมบี้นี่นะมาลูกค้าให้นี่มาเนี่ย
ลูกค้ากะจะหลอกใช้เราแล้วก็ปิดปากเราทิ้งมั้ง
ให้ตายเลยเฮฟวี่แต่ลูกค้าลูกค้าพลาดใช้เอง โหน่าจะโกรธแค้นเขามากเลยนะ เก็บให้หมดเก็บ
ซ้ำต่อ
พอแล้วก็ตายแล้วเธอตายแล้วเฮฟวี่ตามเก็บให้หมด
ไม่มีคำว่าเธอ ไม่นะโซเจอร์ฉันติดเชื้อ
อะไรเอา
เรียบร้อยยัง
เรียบร้อยเผาได้เลยไม่ต้องเกรงใจ <laughs> คุณไม่ได้คุณไม่ได้ไปกับพวกเขาเหรอเอาล่ะคนดูก็จบไปแล้วสำหรับการปราบสัมภเวสีเจ้าโรดคิวเออเออเออหรือไอ้เจ้าผีเด็กแว้นนะจ๊ะ
อ้าว
เยี่ยมเยี่ยม
เร็ว
แหมรอบนี้แบบบอกเลยว่ามันเป็นการเหมือนเหมือนหนังอะไรยิงนะ
โอ้โหแบบดูเดือดมากนะแอคชั่นนะ
เอาล่ะคนดูก่อนไปเราก็มีคำถามมาถามเพื่อนๆเหมือนเดิมมาจากคำถามก็คือถ้าเพื่อนๆเจอเจ้าสัมภเวสีเด็กแว้นโรดคิวตัวนี้เพื่อนๆจะขับรถยังไงให้ขับได้ไวที่สุดและหนีจากมันได้นะจ๊ะอย่าลืมตอบกันมาเยอะๆนะจะประกาศในคลิปถัดไปนะจ๊ะเอาล่ะคนดูถ้าชอบก็ช่วยกันฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้เฮฟวี่กับโซเจอร์ในการปราบสัมภเวสีต่อไปด้วยนะจ๊ะช่วยกันกดหน่อยนะ
อืมใช่เลย
มีกลุ่ม Discord มีแฟนเพจ Facebook สามารถเข้ามาคุยมาเล่นมาติดต่องานติดตามข่าวสารการปราบสัมภเวสีเราได้นะจ๊ะหรือเข้ามาหาเพื่อนเล่นส่งรูปภาพเข้ามากันได้อยู่ใต้คลิปลิงก์แฟนเพจอยู่ใต้คลิปเข้ามากันเยอะๆนะจ๊ะ
ใช่ใช่ใช่
สำหรับคลิปนี้โซเจอร์กับเฮฟวี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายสวัสดีครับไว้งามๆสวัสดีครับ
อืมกลับเลยครับ
กราบเลยครับ